กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับนุ่มหมองทุกวัน เอฟ ซี สุขุสุขนครับผมเพราะว่าจะเป็นยุไก่ยุไก่ยุไทยยุนอกและ เอฟ ซี สปปลาวสำบายดีครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม บรรยากาศยามเช้าเนาะหาอยู่หากิน บ่าวนี้ใส่รอบไว้ ประมาณเป็นอาทิตย์แล้วเด้ครับผม เมื่อฉันมายามอยู่ เขาสิมายามเบิ้งมา นี่ครับผมรอบจนโอ้จนดำปึ๊ดเลย นานแล้วนะ บ่ได้มายามนี่พาพี่น้องมายามครับผม เดี๋ยวเขายามมึงก่อนมันเหลือบ่ โดนเหรอว่านี่พาไปถ้าพี่น้องไปใส่เบ็ดนะ บ่ได้มาเบิ้งรอบเลย โอ้ยแม่นหายแล้วที อืม อืม หายแล้วเด้อนี่ ลักษณะนี่ มีหนึ่งรอบนะ รอบหนึ่งบ้านนี่ใส่แบบนี้นะ คือไม่เห็นว่ะ สิบ่ได้กู้รอบกับบ้านบ่นี่ เป็นห่างๆบ่เป็นคนหลักหรอ อีหลีเด้พี่น้อง ไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไม่ได้มาดูนานแล้วนะ หรือว่าพัดไปกับน้ำแล้วก็ไม่รู้จักนะ เฮ้ยบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ยังบักสัง เดี๋ยว นี่ ใช่ยังเนี่ยไง นี่ได้บ่หมานบ่ นี่ บ่ได้มาใส่ย้ำเสาเออบ่บ่ได้มายามยามคืนติ
ยามอยู่แต่มัน
อืม
มันได้ตะลุดนะเบ็ดต้องใช้เบ็ดมันหน่อยควรจะ
โอ้ผมมาใส่รอบไว้หลายมื้อเลยมันทันมายามเจียอยู่ สองหลังเนาะ มันหมานไง อายุหากินบ้านนอกบ้านนาเฮา โอ้ปลาห่าวเว้ย ใส่ด่างมั้งแดง นี่เป็นห่างๆก็ยัง มีคนขโมยไปว่า ซี่หลังแต่ว่ามันก็ครบอยู่นะแต่ เราต้องลงไปดูว่ามันจะมี มีรอบเหลือไหมแค่นั้นแหละ เอาขออนุญาตไป ยามหลังแรกกันเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นครับผม มาครับพี่น้องหลังแรกโอ้เหลือป่ะเนาะ นี่ไฟเนาะ เดี๋ยว หลังแรกครับผมน้องจีมาเบิ้งสมบัติได้ก็จะเอาหอยครับผม เอาหอยไปก้อย สู่ทีมงานสร้างกินนะ ดูก่อนเด้อ ว่าจะเอาหอยด้วยมีไหมหอย ถ้าไม่ได้ก็เอาหอย เหลือเพราะแค่นั้นรอบหอย เหลืออยู่ แต่มันตื้นแล้วนะ อืม โอ้ยนี่จะหอยแต่เนาะ มีไหม มีไม่มีมาลุ้นกันครับผม โอ้ โอ้นี่นี่ นี่ก็หอยเลยครับผมพี่น้อง อันนี้สินเลยหอย เออ หมดหอยเอาตาย กัง <laughs> มีแต่หอยล้วนๆแล้วครับผมนี่ ไอ้ เป็นไงพี่น้อง <laughs> เป็นไง หอยเตรียมรอบอันเนี้ยครับผม โอ้ปลาได้ตัวหนึ่งครับผม ปลาปลา ปลาอัน ขึ้นปลายัง ปลาได้หนึ่งตัวครับ นอกนั้นมีแต่หอยเตา เตาปล่อยได้ครับปล่อยขึ้นที่ธรรมชาติ เฮ้ย ในปลาตัวหนึ่งครับผม ปลากระสูบปลายังเหนือหลังแรกเลยนี่ เออนอกนั้นมีแต่หอยอัญญะสินครับผม จะเอาไปก้อยครับผม จะเอาหอยไปก้อยเด้อมื้อนี้ เอา สุดยอด สุดยอดครับผมนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาหอยแล้วก็จะใส่ไว้มันมันตื่นแล้วครับผมเขาหยับลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็จะหายังปูอีกครับผมให้เทียบปลาเขาครับผม หลังที่สองครับผมหลังที่สอง โอ้หลังที่สองเขินบักคักเลยต้องหยับลงมาอีก หลังที่สองเรา เขินแล้ว เขินมากเลย ไม่ได้มาดูนานแล้ว ปลาเข้าเพราะว่าเห็นนี้กับมีปลาตาบอด น้ำบกบนเหรอเว้ย เออ จังนี่ก็เข็งสองตัวปลากี้เดือด นอกนั้นหอยครับผม เออ หอย เอาหอยเหรอครับผมปลา มีปลาเข็งด้วยนะ ปลาเข็งตัวหนึ่งครับผม มันจะไปปิ้งที่เราปลาเข็งแค่จะได้ไปปิ้ง แต่ปลากี้เดือดเราจะไม่เอานะ ปลาช่อนไม่เข้าเลย แต่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมเลย เทียบปานเขาอะ ปลากี่เดือดทั้งบ่อหรอกครับผม เอาตัวหอยครับผมเดี๋ยวปลาเข็งตัวหนึ่ง ผลงานรอบที่สองครับผม ปลาเข็งหนึ่งตัว แล้วก็หอยครับผมเอาไปรุ่นหลังต่อไปครับผมขออนุญาตเก็บแต้มก่อน มาผมตั้งกล้องไกลๆไม่รู้ตั้งกล้องเมื่อไหร่ครับผม มาลุ้นรอบใหญ่ ว่าเป็นยังไงรอบนี้ น้ำบกโอ้ แต่น้ำบกก็น่าลุ้นนะ น้ำบกก็น่าลุ้นเนี่ย ดูที่ น้ำบกมากเลย มีปลา มีแต้มไหม ไม่ได้มาดูนานแล้ว ผมมีตุระตุระเลยสิพิษ สู้พี่สู้น้องครับยังโอ้ยมีแต่หอยอีกแล้ว มีแต่หอยครับผม หอย มีแต่หอยมีแต่หอย โอ้ใส่ถิ่มไว้กับไม่ประโยชน์วะ หอยเยอะ มีมีแต่หอยเหมือนเดิมครับผม โอ้ยปลาเพราะเขาอ่ะ เนาะบ่ เพราะเขาก็จะว่ากันนะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติโอ้ยเต็มถุงเลยพูด ปลาเข็งสองโตปล่อยซะบ่ เอาหอยไปก้อยครับผมก้อยใส่หมูแดงจัง ก้อยใส่บักนาวก็ได้ มาหมานนี่เองเนี่ยเป็นตะเข่าดินี่หมูหลังนี่โคตร อย่างดีเลยแต่ปลาไม่เข้า มันเขาใส่ไปนี่นะพี่น้องเอ้ย อายุหากินเนาะ ผู้คนก็ใส่เสียไว้กันนะผม ปลาตัวนี้ตัวเดียว เอาไปปิ้ง ถือว่าได้แต้มอยู่นะ มันมาหมานเลยพาพี่น้องไปใส่เบ็ดเกลือครับผม เดี๋ยวมื้อนี้คิดอยากก้อยหอยกันเลยมา ยำรอบ หอยหลาย เอาหอยไปก้อยนะ หอยบ้านเฮาพอได้ก้อยอยู่ดี แต่อยู่เกาหลีนี่เว้ยได้ซื้อเขา เอา ประมาณนี้ครับผมเขาจะใส่ไปอีกครับผมแต่บ่คือกับบ่นี้มันสิง่ายไปทางคุณครับผม อาจสิมือแรงนะอาจสิไม่ง่ายฉันบ่ได้ไปใส่ โอ้อันเนี้ยสิน นู นูนู นูโอ้ยเอาขออนุญาตไปใส่ไปอีกครับผม มาพี่น้อง โอ้ยรอบเขือนเขาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายท้ายสุดเหมือนกับว่ามีคนมาลักยามมา <laughs> ไม่ได้มาเบิ่งจักเทียเนาะ คือแขนมาเลยเดี๋ยวเบิ่งกัน มันมันบกน้ำบกหนีจากแล้ว มันคือดอกหลังนี่ โอ้ยมีแต่หอย กูด่ะ หอยครับผมเอาไปก้อย น้ำบกหนีจากไว้หรอ ใส่ได้ไหม เดี๋ยวเขาไปสิไปหาหมูไส้ไหมครับผม มันคือเลยหมู มีแต่หอยครับผมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเขาหาอยู่หากินครับผม โอ้ยบ่เขาเลยว่ะรอบมา เอาปลาขี้เดือดตัวเดียว ไว้เห็นครับผม เอาหอยไปก้อยแล้วพี่น้อง วันนี้อยากกินก้อยหอยสินี่ เนี่ยมายามรอบ อุ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆสามลูกพ่อก้อยเลย เอาหอยไปก้อยก่อนวันนี้ หอยจุ๊บก็มีได้พี่น้องแต่ว่าหอยจุ๊บมันลงลึก เขาต้องงุ้มเอามองสั่นกับว่านแหเอา หอยมูนี่มันหลาย หอยจุ๊บก็หลายกัน แต่เราต้อง หว่านแหเอา เอาก็ได้ปลานี่ตัวหนึ่งครับผม ปลา ปลาขาวสวย กับปลาเข็งตัวหนึ่ง กับหอย เต็มกระเต็มกระเป๋าครับผม เออจะไปก้อยกินครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขกับห้องการหาอยู่หากินที่บ้านนอกบ้านนาเขา มันได้เต้าหอยก็เอาเต้าหอยเราไปก้อยครับผม โดยพาพี่น้องไปใส่เบ็ดกับทีมงานอบตครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ